ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับ skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะในการอัปเดต patch ใหม่นะครับน้องๆเพราะว่ามีข่าวหลุดมาแบบนี้นะครับเนาะว่า GM จะแจกหมัดฟรีๆนะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารายงานเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจะมาตอบทุกคำถามด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Booyah ปีนี้นะครับน้องๆก็คือ หรือว่ากิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นซุด Booyah เป็นซุดคอบบ้าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าซื้อ1แถมถึง3เลยนะครับเนาะก็ซื้อ4เดียวนะครับเนาะแต่แถมให้ถึง3สีนะครับก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะมีทั้ง skin หมัดด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีข่าวหลุดมานะครับเนาะว่า skin หมัดจะแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีคาตานะมี skin ปืนด้วยนะครับก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะเท่แค่ไหนจะสวยแค่ไหนจะแรงแค่ไหนเนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ตอนเย็นนะครับเนาะมีเซอร์ไพรส์ก็คือมีการแจกโค้ดนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้โค้ดใหม่มานะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไปทำมาเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนขอมานะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดพี่ก็เลยแบบว่าไปทำมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกตอนเย็นนะครับเนาะก็อย่าลืมเข้ามาเอากันด้วยละกันนะครับเนาะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับวงน้องแล้วก็นี่นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะจะมีหนังสือตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือปกติจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นหนังสือตัวเก่าประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าที่มีอยู่แล้วใน Free Fire นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมนะครับเนาะสายเติมก็มีประมาณนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของท่าทาง skin ปืนคาตานะนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเปลี่ยนสีได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่อันใหม่นะครับวงน้องก็คือสำหรับอันใหม่นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นหนังสือมังกรแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็คือหนังสือมังกรตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีทั้งของฟรีแล้วก็ของเติมเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับมาเริ่มจากอันแรกกันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับวงน้องก็คือสำหรับสายฟรีนะครับเนาะจะมีประมาณนี้นะครับเนาะแต่หนังสือมังกรตัวนี้นะครับเนาะสำหรับสายฟรีก็มีเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับสายเติมก็มีเหมือนกันนะครับเนาะรวมๆแล้วนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือมีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็คือ สำหรับของนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาก็เป็นทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะก็เป็นกล่องสุ่มประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นกล่องสุ่มมังกรนะครับเนาะที่มีเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นหนังสือตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันแรกนะครับเนาะก็เด็ดแล้วนะครับวงน้องแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ice wall แบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของคาตานะตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นคาตานะแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าภาพมัวก็ขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับเนาะก็เป็นหลุดมานะครับวงน้องก็คือเป็นข่าวหลุดมาเนี่ยนะครับเนาะกว่าจะได้มานะครับก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะก็คือโคตรสวยเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเนาะนี่นะครับก็เป็นทางด้านของกระเป๋าเล็กๆประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระเป๋าสะพายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรโหดโคตรเท่เลยนะครับเนาะเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นการเปิดตำราหรือว่าเปิดหนังสือตัวใหม่นี่นะครับเนาะก็เหมือนทั่วไปนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับปกติจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะแต่อันนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็พูดให้เห็นภาพประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหนังสือตัวใหม่นะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์เยอะเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนาะปกติจะเป็น ice wall นะครับเนาะแต่จะเป็นทางด้านของมังกรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับอันสุดท้ายนะครับก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่า skin หมัดตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแจกฟรีหรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีข่าวหลุดเข้ามานะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่านะครับวันที่อัปเดตเข้ามาจริงนะครับเนาะไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมสายเติมแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin หมัดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าหมัดตัวนี้นะครับเนาะอาจจะมีโอกาสมาแจกฟรีนะครับเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มีแค่ข่าวหลุดออกมานะครับเนาะว่าจะมีการแจกฟรีนะครับเนาะแต่พี่เชื่อว่านะครับเนาะถ้าเซิร์ฟอื่นนะครับเนาะอาจจะแจกฟรีแต่ 100% เลยนะครับเซิร์ฟไทยอาจจะไม่แจกฟรีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือพูดแบบว่าไม่โลกสวยเลยนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับเนาะเซิร์ฟอื่นแจกฟรีแต่เซิร์ฟเราก็ น่าจะได้เสียตังค์ตามเคยนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรถ้าพี่เติมให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการเติมให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือปกตินะครับเนาะจะมีทางด้านของชุดคอบบ้านนะครับเนาะที่แบบว่าซื้อ1แถม1 3นะครับเนาะที่แบบว่าซื้อ1ตัวแถม1 3 4นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ครั้งนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ตอนแรกนะครับเนาะจะเป็นสีฟ้านะครับเนาะแล้วเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามลำดับเลยนะครับเนาะก็มีสีแดงนะครับวงน้องแล้วก็มีสีม่วงนะครับเนาะแล้วก็มีสีเหลืองประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะที่แบบว่าสี่จตุรเทพตัวใหม่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือหลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเฉพาะสายเติมนะครับก็คือจะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็คือได้เล่นได้สุ่มแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะไม่ใช่มาแจกฟรีนะครับเนาะในส่วนตรงนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีเพชรนะครับเนาะก็รีบสะสมเพชรได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับจะเริ่มอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องในเร็วนี้เลยนะครับเนาะก็จะมาพร้อม patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็ตามที่เราเห็นกันนะครับเนาะก็คือ patch ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีทางด้านของโหมดใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดซอมบี้ตัวใหม่นะครับเนาะมีโหมดเตบอลนะครับเนาะแล้วก็มีโหมดหิมะตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นโหมดใหม่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนโดน nerf ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดที่พี่รายงานไปเมื่อกี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีสีฟ้าสีแดงนะครับเนาะสีม่วงสีเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นแบบเมื่อกี้ที่พี่รายงานไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะเป็นทางด้านของชุดสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะพี่มารีวิวล่วงหน้านะครับเนาะแล้วก็มารีวิวหมัดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นข่าวสารล่วงหน้านะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับ skin หมัดฟรีอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวหรือว่ามาตอบคำถามเลยนะครับเนาะว่า skin หมัดนะครับเนาะจะได้ฟรีหรือเปล่านะครับก็คือเซิร์ฟอื่นนะครับเนาะอาจจะมีแจกฟรีอันนี้พี่เชื่อนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยก็คือ 100% เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจะได้เติมเอาแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าส่วนมากนะครับเนาะไม่เคยเห็นแจกฟรีสักที่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับเนาะถ้ามันแจกให้ได้มันเติมให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการเติมแจกให้ละกันนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านที่แบบว่าหลายๆคนถามมานะครับเนาะ request เข้ามานะครับอยากรู้ skin หมัดอะไรประมาณนี้นะครับก็มาตอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆนะครับเนาะหรือว่าเป็นข่าวสารดีๆที่มาแชร์ต่อกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบแนวนี้หรือเปล่านะครับเนาะที่พี่มารายงานล่วงหน้ามาตอบคำถามอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้าชอบก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่มาแจกของให้ฟรีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะคลิปตอนเย็นนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของการแจกโค้ดด้วยนะครับเนาะโค้ดที่พี่ทำมาเองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเนาะสำหรับคลิปตอนเย็นนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะลากันไปนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่เพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย